เป็นผู <h ast an> ้สาวเ่าบสาวเถาวนี่ล่ะพี่น้องเถาว่านี่นพี่น้องเบ่งเบ่งนนิมีแต่คนงามๆนี่งานใหญ่บัดนี่แล้วสันรู้ไหมเนาะจะเห็นยังจะเห็นที่ว่าอยู่ตามเครองคิดเค่อคล้องแล้วเนาะบัดนี้เนาะแม่นบ่นนองยินสุขเจ้าแบบลักษณะพระธาแต่งงานแหล่ะพระธาไม่มีเนาะหลังจากแต่งงานแล้วสบัดมีอะไรพี่น้องเลย สบายดีเด้อพี่น้องเล็กสบายดีตอนเ้าร์เมอนี้ออกมางานน้องน้องอ้อยพี่น้องเลือกง,งานแต่งเป็นเทธอที่สามหรือที่สี่หรืองานแต่งใหญ่ชุดถ่ายเลยมากับทีมงานเอลาล้านคนเติบโอ้ว่าสิเป็นอะไรแจ็กสีไทยในบรรยากาศชำา้ำในกระทาเบิ้ลหน้าเปลี่ยนนิสัยมาตั้งต้นหนาแล้วมันอยากเปลี่ยนไปหลบหนังเลยในกองทีมยานไทยพี่น้องเบิ้งบางคนกีทอดเชิงสบายจากเบิ้งงานแต่งในะเชิงบอล คือ่าดีเา่าพอจะมากกบแพ้บ่าวลฮมากกบแพ้มาคนเดียวอาคบอมีอมานำพอมาแบบมาแบบสดๆเนาะแล้วยู่เงอนเออมากจะเศร้าอมากต่เศร้าเออมานอนทีบอสสวับสดีเออสบายดีเอฟซีเบาไกลอันนั้นเบานอนมากินเนาะเบานอนพาเที่ยว บ่านอน <therapist. S 1> ้ามวนเออบ้านอนผ้ามวนจักมวนมแล้วเมือนนี่มวนตลอดม้วนตลอดไ่ได้เบี้ยไม่ได้กินกับมวนโอยบ้านุยเบี้ยกับมวนได้มืนอเนี้ยผู้สาวมานยินเบี้ยนะมนนี่สจ้แขกบ่กมันเมื่อน้นึงพี่น่อยเลยจะคนดึกตรงงานแต่ว่ายังโบเห็นจะบบ้าจอดสาวบอเขาจับกระเลงแล้วงานหละเขาฟอดละบบเปิดปฐมฤกษ์พี่น้องเลยโบแมนคมใจเปล่าพ่จัก กสนนงำลังเลยคำพูนคำพูนเนอะนี่เห็นรทน้องอ้ยเลย่งก็เห่นเลยเห็นแ้วันนี้งามกว่าเข้านะน้องารลอกกว่าเข้างไตพัวใหงงามบ่ไตบัวเหงงามกว่าเข้าเห็นน้องน้องเกิดงานอนี่น้อง้เิดเปบเปบอนาเยชิมงามแลเน้องเยจะบานจามนห่นจะม ดันได้เยู่้นเลรนน่นในบ้านเราไงไปอยู่คนจักเดือนเลยสี่เดือนมวนยู่ที่คือการมวนกออยู่บ้านนอกที่เ็ดเวียงกมวนด้วยช่างมวนนะเฮ็ดเียเฮ็ดงานเฮ็ดปกุนเตะจะนอน้งคือโชคดีบายได้ได้มียงานมีงามเนาะเฮ็ดอะไรนี่จีบกันอะไรนี่คูขคองคูขคองผูคองเนาะ พวกรอเมียกันงามแมนเข้ากันเลยเนาะคุณลูนางอ้วนนี่ละคือว่าคุณลูกับนางอ้วนสาวกันงามเจ้าบ่าวก็รอนี่แล้วเข้ากันเลยเนาะนังอ้วนได้ดิต่าคุณลู่กับนางอ้วนออยฮะกันโดนเด้อบ้านลาเจ้าปนิมาชุดนันนุ่งปนิม่าพวกรามาเี่นเนาะมาเขามามีคืองานดองของสาวอ้อยนี่มีจักงานก่อซ้ำป่ะซ้ำเทือดจ้าซ้ำเทือดอะไรบ่นี่เใช่ ก่านั้นือวมามาผู้แคนตอนันมาผู้แขนไปส่งนงบอกมันมอะไรมาห็ดมาหิดงาน่มาดดนดนีที่บอกนนผู้แ้หนอยแกหดเอออันนี้ถือว่างานชุดถ่ายแล้วพี่น้องเอยงานใหญ่ บันนี่แหลวสมบิษต์ัดนี้เนาะจะเห็นยังเห็นที่ว่าอยู่ตามถี่คิดที่คล้องแล้วเนาะมันนี้เนาะมีไดเห็นใหรเห็นหน้าแล้วเนาะเขียนยังบันเ็ยมีน้องเห็ดหอยสวนมันเนาะมีน้องมา้วว่าอยู่นนีนองเนาะแล้วนองดเพราะบังเถ้าพระทัตแต่งานเขาบอกเห็นได้เอากรไรที่ยันบดท่านมีน้องเนาะเลือดแมนบอกแมนบอกน้องหีดชุเจาแบบลักษณะบระทัตแต่งานเลยพรทัตมีนอหลังจากแต่งานแล้วสบัติมีอะไพี่น้องเลย พาม no?. ีเห็นยังอยู่บ้านเนาะวันนี้เอากันเลยพากันเห็นยังนี่พาเห็ดสวนสวนมันบ่ส่วนมันบ่สวนมันสวนกล้วยสวนมันสวนกล้วยเลยเห็นยังเนี่ยเห็นไห้บ่เห็นไห้เห็นหน้าโอ้เห็นไห้เห็นหน้าเนาะดีแล้วเบิ่งแย่งกันไปหักกันไปเนาะหักกันไปเป็นคู่ห้องกันแล้วกับเบิ่งกันบอยสิบเปปลาเขาเจ้าเอิญเจะาบาดเจ้าสาวยู่บ้านนี้เออเจ้าบาดจะซาไปัหักกันอยูะ อันนี้เ well. อิญเลยอ่าจะดีไม่แห้งอยู่ดีเมื่อคำพูดคำพูดเนอะยินดีนั้ยินดีนั้นคำพูดลูกเต็มบ้านร้านเต็มเมืองบอจ้าวเต็มบ้านเอาแต่มสองคนสามคนก็พอเอาเต็มบ้านเต็มเมืองก็มัดเนาะใครมาเนี่เมัดแขเลยจะเอาเต็มบ้านเต็มเมืองเอิญเอิญอไปหาเบียพูดออกนะมุกไปไปไปเพิ่นถาอะไรเพิ่นมะน้ำเลย ยังมากันเเนเดไว่าอจะไม่เินก็ได้ไปหาเปียนะเพื่อนก่อนโคชกมาเอาี่กตี้โคกมาาี่จักกี้ยโยงานแต่งทางส่วนเผาโต้ยพ้อยาโต้ยลอล่อบังเบียต้องประกันเบนี่เลยกัจบ่าเจาสาไปฮัเาน่นเนาะ กาบโบเมนว่าสีพเป็นไม้ผมว่าจะเอื้อมจะบ้าจะเศร้าโบเมนอิงอิงตามเนาะอิงตามผู้อยากมอบอยากให้เนาะคืออยากมอบให้เจ้าบ้าเจ้าเศร้าแล้วก็ให้เข้ามาหับเนาะแมนคำน้ามอบมันจองอองเฮือนแล้วก็แล้วเลยเนาะ ข้าพเจ้ายังมอบไปทั้งทีมงานนี่ก็เชิญทีมงานกูไดู้้หนึ่งออกไปตางนาไปฮับน้ำพุข้าพเจ้าก็ได้งโอ๋อแบบนั้นแล้วแต่แล้วแต่ตีนี่และแล้วแต่เนอกลายลายลายหุ่มกันทางขนาดเท่าเลยทา้งมันนองด้วทางในเมืองเลยแม่พ่อแม่จะเช้าโดยตรงเลยแม่ชาวบ้านจะเช้าโดยตรงเลยอ่ะแม่นมอบเลยนั่นเนาะหนำใช้ใจจริงพี่น้อยหนำเปลี่ยนอีใช้หนำเปลี่ยนอีใชธรรมด้หนำข้างกูเคยเป็นคนเวาดูปานี้เออจากคนโบมาณโคตรซุกกับ กับเป็นโค้ชกับเป็นบอกไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆบางคนกินบม่ค่ยเต้นกับเต้นเนาะก็เต้นกับฟ่อนพี่น้องเลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นน้าปีนใช่ไหมสาวโตพี่น้องเลยซื้อยังผู้สาวซื้อยังหน่องเื้อยังแดนแดนแดนผู้นี้ได้สันผู้สาวอ่ะผู้นี้กันผู้นี้เป็นสาวเต้นผู้นี้นสาวแดนสายสอง

เรียกเขาี่น้องเวนมางานแต่งน้องอ้อยน่าจะเป็นพี่น้องทางฝ่ายท้ายเนาะเป็นบาจ่เบามีแต่คนเด็งานเบาะเทศไทยยิ้มเปิดๆอยู่ล้วเอยใช้เลืงจองฉันตั้งเลยี่ฉันก็บอกเป็นนางลัสมัยฉันนางสมัยอะไรี่คุณเบาสดกระไรเลย

ยังทานเหล้าหรือว,ว่ากายเหล้าเราจึยินไ้เลยเนาะใข้อบอกแข็งเลยอยากยาด้หนิเลยนะีใ่ในนั้ในบารเรา,ายอยากกินเลยื้อดเลยสาน่ือแด้งแดแดวะสาวแด,ดเด็ดน้องเด้อจกปีสาวแจกปีูบอ18นะปีแล้ว ซาบันคุ้มลีสาวบานกุ้มลีซาเบองโตยส้นเผาโตยสต้โตาโต้อยตองม่ร่มซาโตอยต้องแบบเก่งเลยหนึ่ง่อแเง้ลยนึงชุนเอาไว้บอลนางว่คู่ไปนางรัสมัยนี่ได้จะจอยเอาตัง ผู้จุดต๊ะตงนั้นไปนึ่งผู้บ่าวโสดนั่งเต้นนี่คผู้จะแทนด้วยเออคุผู้น้องๆไปนั่งน้ำเลยแม่ไปเลยขนองกีฬาแบลองไปเด้อไปนั่งอยู่หมดแล้วมีผู้บ่าวไม่ผู้บ่าวมาบ่าวบอ จะวบาเองที่สันนิวาเองวาเน่ยเด็เป็นผู้สาวเถาบ่เลว่าสาวเถานี่ล่ละพี่น้องเถาวะนี่พี่น้องเบ่งเบงนี่เถาวางบ้านคนนี้ต่คนงามๆนี่เจ้าปีอะไรจังว่าเถาวาตัวเองเถาวะนะสิบแปดสิบเก้าปีสิบแปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าปีแต่ว่าเพื่อนสิคิวตัวเองเป็นคนเถาเนาะก็ได้เถาะ้วกำลังเป็นสาวกำลังเป็นสาวเป็นคนเถาทางบ้านนี่แหละ ตัวคือแเลยตังบ้าแเล่นห่งก่อนใช่ชุดก็ตังมานนั่งยู่นึ่งเลยบ้นน้องไปรับเคก่อนเดี๋ยวจะมาช่วยนั่งนะคับครับผู้เบาทก็ว่าเดมันใไอ้พามีมานอยใหมากก็เมียมันเลยคือว่าเด้อะตอนแรกยังนั่งน้ำกันเนาะแขกเมื่อวันเนาะฮะไอเบอร่อน มีแต่เลาะบนบุษัทแขกร้ายบ้างมันนี่นะร้ายอ่าพี่น้องเลยน้องน้องมันฆ้าฮับแขกน้องจอยน้องน้อยพี่น้องเลยสาวโต้ยน้องน้อยเนอะน้องน้อยน้อยบ้างนี่นหะน้อยน้อยจะชื่อว่าจักใน้องน้องไม่ฮับแขกก็พี่น้องเลยสบายดีน้องดีสบายดีอ่าน้องดีสาวลาวบ้านนี่โดยฝากในเด้อบบแมนตี้น้องบา่แมนตี้น้องดีสาวไทยมันกนดีน้องดีสาวโต้ยน้องดีสาวลาว ยังคมีคนมาน้องดีสาวน้อนักสดอยูังโนีลโดดอยู่คือาไปเห็นดนเลยลงคลิปฝากในเด้อเดี๋ยวสิอันกำไปลงคลิปแล้วนันมี้องท่าดิดต่อ่อู่ได้พี่น้องเลยจังนดก็น้องดีสาวนอซองยูทูปพี่น้องก็เร่าแบ f เฟซบุ๊กได้ฉช่เฟซบุ๊ดีใสสมวนดีใส่สมวนภาษาอย่างภาษาอย่างภาษาอังกฤาะอกเปลี่ยนอัไหใครมาัดกับลองผักไปเรื่องบางเถอ น้องมางานดองไาเนี่ยนะงานดอกน้อยโดยเป็นน้องเลยชุดน้องเป็นพี่น้องกันปะเป็นพี่น้องกันเพื่อนเพื่อนน้องยูใช่าทางเถื่อนหมดพี่น้องเลยเพื่อนยูทูบน้องน้อยเหรอโดยน้องน้อยเนี่ยเขาไปเห็นาง่ายรุ่น south ตะโอยพี่น้องเลยมิแต่คนจะงามมากเทมีแต่สาวตะโอยพี่น้องแลกน่องว่าคนงามงามมัอย่างสุดแตกแห้งดีพี่น้องเพราะเป็นแต่เสื้อเนีย เราเนี่ยก็จะมีเมียนี่แหละนี่แหละฟังๆเนี่ยเบาจันบุตรคนงามเป็นยังเขายังอยู่โสดเพราะว่าทางเลือกเขามันไล่เพราะว่าเขามีเส้นทางน้อยเส้นทางหอมหรือเส้นทางยามตะไคร้หมดเป็นยังลาดยางลาดยางนี่ซัมผู้เบาเนี่ยเรากวักมือเออหน้าเลยใช่ใช่น้องอยู่ใช่น้องนางอยู่ใช่มีบ่ทนางไหม่อนนี้เปนนางสุดท้ายเละ ไม่แล้วก็ไรบ่กินเบียร์เออบ่กินเบียร์กินเหล้าแทนบ่แสดงว่ามี่มีคนนัดแล้วแสดงว่าร้องแต่งได้กอ๊ะยัน่ามีครับแขกครับคนบ่ได้ครับบ่หะฮานัดบุนี่โอ้ห่างกันแล้วแต่งหน้ากระเจ้าคือกันอือไปแต่งหน้าเจ้าสาวแต่งหน้าเนี่แล้วก็มูเจ้าสาวนี่ยโอ้โหเป็นองเป็นช่างแต่งหน้าเนี่เราซ้อนตัวคักชูมือนี่พี่น้องเพิ่นเลยหูเพิ่นะ เท่าละ้ถ้ากดไลค์กดแชร์เพิ่นบ่เห็นแม่นโมคือว่ากดหัวใจตลอดอยู่กดให้อยู่บ่เชื่อก็ถามเราแหละแต่ว่าเราซ้อมโตดีสมืออยู่บ่เห็นนายถ้าน้องบ่านี่ก็ัเป็นนางน้ำซุ่มหายอเคคิดว่าไปเฮ็ดเดียดขอยใจขอบใจไปสำเนาบัตชวนเด้อจะผ่านเด้อบัตชวนเด้อเฮ้ยอันนี้เนาะจามาเนาะเต่าเด้อฮะก็อย่าเมือกพี่หน่อยไปห้ามุมไปห้ามแขกไปยขอโทษกระไผ่เด้อนั่งนั่งนั่งมาหอดมาเถิงหน่อยเ้ย เอาเมียมาน้ำหนีไปเอาอาแยบเป็นมาน้ำมือกันมาบัดมาครบเป็นครูมาได้สุบหัวดีใจดีใจหักแพกันเด้ออยากสนุกแต่เมื่อกี้นี่แต่ว่าเบียดแม่แม่นแม่ได้ได้เดี๋ยวเลิฟชุบหัวเป็นยางรถยนเ์จะฆ่าแขกฆ่าคนนั่นแล้ววาชุบหัวตานสบายรถชุบหัวเท็จได้ได้ขอโทษขอไปและอาหารกัดกินโอ้ยมีกันบะเป็นยังเดินรูปห้อง กันดอกลูกสาวอร่อยมั้ยกินยังมั้ยนี่ดยได้วจะเป็อวานนี่นั่นแบะตัวนึงเอาจำฮิดเพิ่มที่อันนี้กินแบะตัวนึงกินแบะตัวนึงตอนเช้าได้ทันตอนนึงตอนเที่ยงตอนเที่ยงวานนี้ตัวนึงงงูกับคืนนี่ตัวจำฮิดเท่าตัวนึงควายอ๋อนี่าพอดีสามสามตัว สามตัวดีมวอนีง้ง้ยแล้วกับแม่แม่้อนเบมื้อนี่ม้อสุด้ทยเนาะมื้อสุด้ายแล้วมือนการข้ามุด้ทยข้าสุดท้ายแล้วมอนข้าุดไยเนี่ยม่หาเนาะแสเรว่านแล้วมันเฮ็ดไดๆพอก็ามีแล้วแต่เฮ็ดไดร จำเป็นเนาะจำเป็นเฮ็ดองเฮาดเฮ็ดเนาะเฮ็ดองเฮาพ่อก็ยังนอนี่มดเฮ็ดองนี่บ่มีข้าวกินลพ่ออีหลีเด้บ่ได้ตั้วแลลูกเต่าแต่เฮ็ดไดเฮาบ่ชู้ก็บ่ได้โๆๆแม่นๆๆเดอสบายดีสบายดีใจอกให้เอาจอกมันนะบ่ซาจอกให้ให้นจอก นั่งข้าวมาเช้านึ่ับพป่ากติันยะชื่อเออไปลิ่นนำกานนั่นแล้วเออบบเ่าวนี่ก็ยังแบบบรรยากาแบบน้มันเวลาฮิ้กหอยออกมามันมันออกมาเลยเช้าต่อยกับเช้าปรเทศนอยย่นนำกันเนาะแสดงว่ามิดเป็นองไทยชาไทย ใช่อายาี่นยังสดอท่านสดบอท่านท่านท่นเือเนะคบทาเบื่อก็มันใจื่ออรก็พอนองออยมาฮาเแพเขาหาแเขาเจาะระบยากุเขาบัญไดทีมานกก็นั่งอยมแต่ว่าลำบวงหรือว่าตอนขจากินอยู่ขทางนาหมดแล้วผมไม่ยังซอยเด้อใจ สบายดีเนอะดีให้พัฒนาดีเนอให้พัฒนาดีนอะให้พัฒนาดีเนอะให้พัฒนาดีเนอะให้รัฒนาดีเอให้พัฒนาดีเนอให้พัฒนาดีเนอะใ้ัาดีเนให้พัฒนาดีเนอะให้พัฒนาดีนอะให้ันดีให้พันาดีเวอะใหัาดีเไอ้พัฒนาดีไน้พัฒนาดีเนอะให้พัวเนอะัดเนพันาดีเน้าัาดีนอะใ้ันดีนให้ัฒนาดีเน้ัฒนาดีเนอะใ้ ลูกลานประมาณสามสีคนมาหาคนพราะอยาเอาแบบเต็มบาทเต็มเมืองเออมนได้ยังเลยอะาหเฮ็ดด้อคือพอเท่าเด้อพอเทาเามาได้พอเทามีสองแต่เลียงคุ่มือนเาอสุดยอดเลยเ่งเ่งเท่าก็ออกนํำกันผ่อนระบบกินีเฮ็ดโอ้ชุดเพลงเลยพี่น้อเลยมากพระท่านครับแ่โคตรหลายหลายโอ้ย ตกี้บาบุไทยนั่งอยู่ตังเบื้องนี่สบายดีเด้อสบายดีบาดนี้มานั่งใกล้เด้อเนาะนี่นะไกลมียห้ยันเม่ให้ยันไม่ให้ตะกี้นั่งคนละสนได้พี่น้องเอ้ยตัดออเดอร์คลิปนี้จะเด้อบ่าวบุไทยสชนบาตเจอน้าเปลี่ยนที่ใชไปแล้วยับเข่าใกล้เข่าใกล้เข่าบาตนี้โอ้ยเพิ่นนี่เพราะว่าเสี่ยวต่างหากไปทางหากไปบ่เห็นเสี่ยวไปเลยตะกี้เสี่ยวนั่งอยู่นี่เสี่ยวไปแล้วนั่นมาเลยประเทศเสี่ยวยันมาย่าใายพี่น้องเพิ่นว่า นี่บ้าแทนมากผ้าจวดอาเซียนั่งอาเซียไปโอ้ยมาต้มโดนแ่้วก็เลยไปห่วงงานกันเนาะแม่โดนแล้วเป็นสี่ห้าเดือนแล้วเซฟเซฟประจำทีมงานเนาะมาเจอกันอีกก็เลยไปทำการเวลาเห็ดกินคิดหอดใจจ่อยจ่อยอยู่มือเลยเออเขมีคนมาซอยป่ากินต่อไปอาจจะกินตลอดเนาะแม่นหรอมวนเจตี้บมาน้อมบุษาวลายอยู่ที่ไหนลายอยู่เมื่อเช้านเ่ยรอเอาแถวนั้นแล้วลายอยู่ฟันเดินทางมาแต่เมืองแกพรก่ได้พี่น้องเย มาห่วมงานกันทางนั้นยองและบ่งกันแล้วที้างนี่นน้เขากินเขากินน้ำเขียวเรากินน้ำเขียวเลยกินน้ำเหลืองก็ได้อ๋ออ้าวแสดงว่าผู้สิมาจีนี่ต้องอะไรกินน้ำเขียวกันบอต้องแข่งกันกินน้ำเขียวเออต้องกินตับเป๊กน้องเต้นรู้เบาเลยตัเป๊กน้องไปเลยกินเหล้ากินเนื้อเพราะอะไรบ่เพราะน้องดีผู้ชิมาจีบนี่ต้องอะไรกินเพราะไรกินเหล้ากินเบียร์บ่กินได กินได้เท่ากันพอดีออกินแบบคั่าเอออค่ยบ่กินเลยเจ้าต้องบ่กินกินได้เออหย่านว่าน้องบ่กินได้บ่ให้เขากินน้ามแสดงว่ากินได้เต็มที่รักพอดีพองามพอดีพองามโอ้เต็มทีนเมนเม่นคือน้องว่าบ่ต้องดิเพราะว่าเห็นน้องกินน้ำเคี่ยวน้องว่าน้องยังสดเลยน้องมีสเปกหรือว่าน้องเลือกไลน์แบบน้องมีสเปกป่ะผมมีมักไปเลยอะไรต้องได้แปลว่ามักไปเลยนี่ต้อง แบบได้เอาคุณน้อยแบบได้แได้หัวเรื่องอไรสูงขาวบ่หรือว่ารอรวยบ่หรื่องอะไรรอรวยเอาไว้ก่อนเออต้องในดีก่อนเนาะแบบได้ก็ได้บ่แบบได้ก็ได้ลงกันพันได้กันเอาก็รอรวยกระยาแต่ว่าดูแลเห่าได้แล้วก็ดูแลเจ้าของะไรพวกเป็นภรรยาเออแม่ตาดองหน้าตาได้สิหน้าตาใงไหนก็ได้เออสั้นบางใจนิดหน่อยบอโอ้นนี้ปงคน มีไส้ไปหมีไส้ไปกเคือน้องว่าม่มีสเปกพี่น้องเ้ยแบบใดๆขอแต่เบิงแง่งกันเนาะเลี้ยงลูกกันไปจนเผาจนแก่พป่น้องเ้ยน้องอารมณ์ดีหน้องเนาะดี่ต้องให้เจเจาไล่ให้เจาไปนั่งกบเมียเขาเออจะกเิหน่อยใจีะบทบาทปไทยอ้บันนี้แมนฮีดข้องทางชนเผ่าตตโอยเขาเจ้า มีถวยไม่หมอเนาอเอามาให้ท่านเจ้าเจ้าสาวบ้านนี้ถวยจักใบจักใบถวยนะทอดบ้ลอยใบอันนี้เป็นหีดเป็นทีดพี่น้องเลยถวยสมัยใหม่ต่วัาตองเลยมีมีถวยม่บวงมีถวยม่หมอมีมีแต่ถวยเออมี่ถวเออมถวยออเนอได้ถวย เอาจับได้จับได้แตกเนี่ยข้าวไม่เด็ดเนมะีบ่หมอหนีงอ่ะหมอมอมอหน่วยหนึ่งแล้วก็ะถวยประมาณหาชิบใบเนาะกระชาบกระแมนดิ้นี่กระชาบกระแมนโอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้แหละใครอยากมาแต่งทางคือสินักเอาเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนเด้าหน่อยสุนักไปไปไปเลย คนพี่นนังเลยเอาเ่ยงยูนนี่ก็แมนบอถวยอ้นนี่นปลาหนักบ่ระมหาหกสิใบด้วพี่นังเลยนี่ก็แมนแต่ว่าเป็นถวถัสมัยใหม่ก็เจ้เสือเอาโอ ใค,ใครทางปุยาหรือว่าหาทางพ่อเถา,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 าพ่อเถาพ่อเถาพ่อปูเนาะโอ้ oh, เป็นเห็ดสุพปเปอ้าวขอบใจขอบใจนอ้อง ซึ้มๆเลยนิดนึงเริ่มเบาไม่แต่ผูวเบาวุา้ยผู้ฟังเลยตอนนี้ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเลยผู้ใด้บอกที่เราเพียงมือเป็นมือมวลงานแต่งน้องอ้อยน้องของน้องจอยสาวตโอยเป็นรอบสุดท้ายแหละผมก,ก็จะแจัดระบงตลอดคืออันนี้เป็นเครื่องซุมาพี่น้องเลยตัาง เจ้าสาวาหายเจ้าบ่าข้าเจ้าชิดเดินทางเมือ่อโตแล้วบัตรชวนนะยะบัตรชวนสิก๊อปแล้วบ้าหนิสก๊อปแล้วบ่าซื้อบ้าเออะดอเอออันนี้เครื่องชมมาเนาะนี่นเนาะป้าพี่น้องเลย <c oughs> บอดจักผ้าเสือ้อหรืองผ้าหม่มผ้าป๊กมอนแมนครบสุดเต็มหลังรถทางเจ้าสาวที่ว่าชมมาทางเจ้าบ่าวไอจีแมนเขาเจ้าแบบอันนี้น้ำกันนั่นแหละ ซาโตรยพี่น้องเอ้ยต <บ los S 1> องตอวตวตัวต <c oughs> ัวต <mer> ัวตัาตัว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 ตเวตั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 วยัวตัวตัวต้วตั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 วตวัวตัวตัวตััวตัวัวนัวตัวัววตวตัวตัวตวตเอตััวตัวัวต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 วยัวตัวตัวตััวตัตัอตั นอกมกันก็จะได้เดินทางครับนะพี่น้องเอ๋ก็ถือว่างานแตงน่งหน่อยกะเอาสีจบคลิปเพียงเท่าน,นี้เพราะว่าเขาจอดชิวซื้อเต็มที่บาดนี้หน่อยก็คือสิกลับไปอยู่เพื่อนัวเพราะว่ามาแตงแ่งอะไรครับไฮเงิ้ยคนกลางสมบัติสมมาผู้เฒ่าผู้แก่ตามนี้ตามข้องเ่านจอดเลยเป็นหอบสุดท้ายแล้วบาดนี้ก็ถือว่าสามาดเสวา่านะเลยเอาลูกหรือว่าไม่มีคนซื้อ กุได้เพราะว่าถามว่าโปแต่งหรือว่าโปแต่งงานใหญ่นี่เป็นสามารถตโปรามารถมีลูกได้พี่น้องตอนนี้ชือว่าโอเคแล้วคลิปนี้พิดไปซาบินก็เด้อพี่น้องเลยขอบมุณขอบใจพ่อพี่น้องที่ติดตามรับชมในกำลังใจยูดีมีแหงเบ้ดทุกคนอยู่กับกันโทรหาทีมงานเราก็เมาแล้วสบายทีมงานเร right. าก right. ็เร right. ิ right. ่มเมาแล้วเพราะว่ามาแต่เช้าโคน